สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สาธุเจริญยนต์ วันนี้นะคะ เรามีผู้โชคดีที่ได้รับทองคำหนึ่งสลึงจาก ช็อปใช้ชิง ซีซั่นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีกันนะคะ ว่าเป็นใคร ขอเชิญคุณออยผู้โชคดีค่ะ เย้ ค่ะก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่บริหารเข้ามอบทองเลยค่ะ เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ขอ ขอถามความรู้สึกของลูกค้าหน่อยนะคะ ค่ะลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับทองเป็นผู้โชคดีของเรา
รู้สึกดีใจค่ะ เราไม่คิดว่าจะได้มาออกรถที่นี่ออกง่ายค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะออกรถพร้อมโปรโมชั่นดีๆ เชิญมาดูกับเราได้ที่สาธุเจริญยนต์ค่ะ